สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมกับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน กิจกรรมเช้าวันนี้ครับผม น้องวัวออกกินหญ้าแล้วครับ เอามาผูกกินหญ้าหน้าสวนนี่เลยครับ กินฟางด้วย กินหญ้าด้วย ก็เดี๋ยวจะมาขนฟางกันครับผม จะเอาฟางไป กบต้นไม้ โอ้แสงตรงนี้เยอะจัง ก็ช่วงเช้าครับผมบรรยากาศดีมาก เนี่ยจะมาเอาเศษฟางครับผม ที่น้องวัวก็เหยียบเละๆแถวนี้แหละ ก็จะเอาไปกบต้นไม้ครับ ทยอยทำวันละนิดวันละหน่อยครับ ยามว่างช่วงเช้า ดูบรรยากาศช่วงเช้าครับผม ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ ไม่มีไม้กันสั่น ก็ใช้มือถือจับถ่ายเอาเลยครับผม หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วดู ทุ่งนากว้างเลยครับ บรรยากาศช่วงเช้า อยู่หน้าบ้านครับผม นี่บรรยากาศ แถวบ้าน คนไม่พลุกพล่านครับผม ช่วงเช้าจะเงียบๆหน่อย ก็ยังเป็นธรรมชาติดีอยู่ครับช่วงนี้ บรรยากาศดีครับเช้าวันนี้ไม่หนาวครับ เพราะเมื่อคืน เมฆหนามากครับ เหมือนฝนจะตกและอากาศอบอ้าว ตอนเช้ามาก็มีเย็นนิดๆครับ แต่ไม่หนาว อากาศดูเหมือนฝนจะตกด้วยครับผม เช้าวันนี้ อากาศก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดครับผม ให้ดูก้อนเมฆนี่ เมฆหนาอยู่ เมฆเยอะมากครับ เหมือนฝนจะตกยังไงไม่รู้ อากาศเปลี่ยนแปลงตลอดครับช่วงนี้ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็เช้าวันนี้ก็ จะมาเก็บฟางครับผม หลังจาก ทำกิจกรรมอย่างอื่นเสร็จหมดแล้ว ยังมีเวลาอยู่นิดหน่อยครับผม เอาฟางไปกบต้นไม้ เพื่อให้ความชุ่มชื้น ช่วงนี้ดินแห้งมากครับผม นี่ เอามากบตรงนี้ครับผม นี่ก็ ถ่ายให้ดูตอน กบเสร็จแล้วครับผม ต้นข่าปลูกใหม่ครับ ข่าเหลืองครับ ดินตรงนี้จะแห้งมากครับผม ดินแข็งแห้ง เนี่ยดูรอย พอแห้งมากๆเขาจะแตก เห็นไหมรอยแตก ก็ช่วงหน้าแล้งก็โอ้ ใบชะอมเหลืองหมดแล้ว ยังไม่ได้ตัดแต่งครับต้นชะอม ฝั่งนี้ ตัดแต่งแต่หน้าบ้าน ฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดเลยครับ มีอยู่3ต้น4ต้นครับ อันนี้ก็ต้นข่า เอา คือขุดเอาหัวเขาไปขายแล้วก็แยกไอ้แขนงก็เล็กๆอะหัวเล็กๆเอามาฝังไว้เขาก็ขึ้น ไม่ได้ขุดเป็นต้นมาปลูกครับ นี่เห็นไหมกำลังงามเลยครับผม ข่าเหลือง เห็นไหมแตกหน่อเยอะเลย ก็ปลูกไว้มีประโยชน์ครับผม ขายได้ด้วย มีรายได้ด้วยครับผม ทำกับข้าวก็ได้ ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดครับ ชมต้นนี้ก็ตัดแล้วเริ่มใบเริ่มเปลี่ยน เป็นสีเขียวแล้ว จากใบเหลืองๆต้นนี้เริ่มมีใบเขียวขึ้นมา ฝรั่งก็เริ่มปรับตัวแล้วครับผม ใบยังสวยครับผม ใบ แก่ก็เด็ดออกได้เลยครับ ฝรั่งพันธุ์กิมจูครับผม ใบเหลืองเยอะอยู่ ใบเก่าครับ ใบเก่าก็ไม่ร่วง ก็เด็ดออกบ้างก็ได้ครับ ใบเหลืองๆ ให้ก็แตกขึ้นมาใหม่ นี่ก็เริ่มติดลูกแล้วนะครับ นี่ก็ติดอยู่ลูกหนึ่ง ไม่ค่อยได้รดน้ำด้วยครับ ตรงนี้ดินจะแห้งๆหน่อย มีมดขึ้นมือด้วย มดน่าจะเยอะอยู่แถวนี้ ต้องเอาขี้เถ้ามาโรย รอบๆ ก็ถือว่าสวยงามครับใช้ได้ ก็เดี๋ยวก็บำรุงหน่อยหนึ่งก็โอเคแล้วครับ ก็วันนี้ก็เอาฟางมากบ ต้นไม้ก็ได้ประมาณนี้ครับผม เวลาว่างช่วงเช้า ก็ฝากติดตามด้วยครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับ ช่วงนี้ก็ทำคลิปแบบห่างหน่อยครับผม เวลาไม่ค่อยเยอะครับ ก็จะพยายามครับผม ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ก็จะพยายามตอบคอมเมนต์ด้วยครับผม ก็คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับผม ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ ขอบคุณครับผม